Last time I asked PTT official is about 10 million baht for our tulip here.
10 ล้านบาท
Yes.
อาคารแสดงนิทรรศการดอกไม้ตรงนี้สร้างโดยงบประมาณของบริษัทปตท LNG เป็นจำนวนเงินถึง 10 ล้านบาทเลยทีเดียวครับ โอ้แต่ละมุมครับ ทิวลิปและไฮเดรนเยียปลูกอยู่ข้างๆกันนะครับ ชมพูขาวม่วง ตรงนี้สีขาวล้วนเลยครับ สวยไปอีกแบบหนึ่ง